สวัสดีครับ คนนางรอง channel ครับผม วันนี้เรามาไกลมากนะครับ จะพาเพื่อนๆ FC ไปวิ่ง ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับ สวัสดีไปยัง FC ที่น่ารักทุกท่าน อ๋อ ใกล้ถึงแล้วครับ ที่วิ่งเราอยู่ข้างหน้านี้ เช้านี้อากาศดีมากครับ แต่ว่าผมมาถึงนี่น่าจะ สายเกินหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกที เหมือนแดดจะแรงแล้วแหละ นี่ครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผม <laughs> ผมก็ยังไม่รู้ว่าถนนเส้นนี้คือถนนอะไร แต่รู้ว่าอยู่ที่สาย2นี่นะครับ เพื่อนๆดูนะครับผม เป็นที่วิ่งที่อยู่ เกาะกลางนะครับผม แยก พุทธมณฑลสาย2นะครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็นที่จอดรถของเราแล้ว คือเหมือนเรามาถึงก็จะแบบว่า กลับกันหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ดูเหมือนจะไม่มีที่จอดหรือมีอ๋อมีที่จอดพอดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่า โอเคจอดจากเปลี่ยนชุด ค่อนข้างจะแดดนะครับ แต่ว่าอากาศดีนะครับที่นี่ โอเค เราเริ่มกันเลยนะครับ ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ที่นี่ไม่รู้ว่าที่นี่ หนึ่งรอบของที่นี่มันกี่กิโลนะครับ แต่เดี๋ยวลองดูก่อน ที่นี่ยังใหม่นะครับ ใหม่มาก แต่ลู่วิ่งดีนะครับผม เรียบ เป็นสไตล์แบบว่า เหมือนวินเทจนิดนึงนะครับ จะเป็นสนามแบบ สูงต่ำเลี้ยวซ้ายขวาโค้ง ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งรอบของที่นี่แล้วนะครับ มาได้นะครับเพื่อนๆที่รักการวิ่ง แนะนำสาย2ด้านซ้ายเป็นที่จอดรถนะ ที่จอดรถจะมี2ฝั่งนะ เพียงพอ สำหรับ เพื่อนๆที่ ขับรถมานะครับ ดีครับที่นี่ดีอากาศดีครับ แต่ดูเหมือนลู่วิ่งของเราจะ สลับซับซ้อนนิดนึงนะครับจะโค้งไปโค้งกลับไปกลับมานะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่แน่ใจว่าผมจะวิ่งไป ตามที่เขากำหนดหรือเปล่า นี่กลับมาอีกมุมนึงนะครับ มันจะเป็นแบบว่าเหมือนลู่วิ่ง แบบไปกลับ ในทิศทาง เดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีเลนซ้ายกับเลนขวานะครับ ตอนแรกผมคิดว่าวิ่งเป็นวงกลม แต่พอวิ่งดูแล้วไม่ใช่นะครับ นี่ครับที่เราเริ่มสตาร์ตตอนแรก จะเป็นเลนข้างนอก แต่พอเราวิ่งตามลู่มาแล้วเป็นเลนที่อยู่ข้างในตรงกลางนะครับผมมันจะเป็นแบบว่าสอง เลนนะครับอีกเลนหนึ่งจะเป็นรอบกลมๆรอบนอกนะครับ รอบนอกที่เมื่อกี้นะครับที่ผมพาวิ่ง นี้ แต่อันนี้จะเป็นลู่ตรงกลางอันนี้วิ่งไปกลับ นะครับ ไปเริ่มกันเลย อาจจะไกลหน่อยนะครับ FC แต่ถ้ารักการวิ่งก็ไม่ไกลนะครับ นี่นะครับ มีป้ายบอกตลอด เส้นทางการวิ่ง ว้าว เห็นไหมครับ FC ว่ามันไกลขนาดไหน โอ้ถามว่าการมาครั้งนี้ได้อะไรครับ ได้ขับรถมาแล้วก็ได้เหนื่อยด้วยครับผม แต่ก็อยากพา เพื่อนๆ FC มาที่นี่ครับ ผมได้วิ่งก็เท่ากับเพื่อนๆ FC ได้วิ่งด้วยครับ เพราะว่าผมพามาด้วยกัน อันนี้คือขากลับเราแล้วนะครับ นี่โชว์สเต็ป นี่ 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 สุดยอดกันเลยทีเดียวเชียว โซนนี้ก็จะเป็นแบบ วิ่งแบบ speed แต่โซนตอนแรกที่ผมไปจอดรถตอนแรกโซนนั้นจะเป็นแบบว่าโซนครอบครัว โซนเดินนั่งแล้วก็ วิ่งบ้างนิดหน่อยนะครับ หรือว่าใครสนใจจะซื้อที่นะครับผมนี่ครับ ขายที่ดินพร้อมบ้านนะครับ <laughs> หมู่บ้านแสนสบายนะครับมาครับที่นี่ผมแนะนำเลย อยากรู้ต้องลองครับ มีกล้วยนะครับมีกล้วยมาขายด้วย ใครที่สนใจจะซื้อกลับบ้าน ทุกคนจะย้ายมาอยู่ด้านในกันหมดแล้วครับเพราะข้างนอกร้อนครับ แดดเริ่มมาแล้วครับ เป็นกลุ่มเยอะครับเป็นกลุ่มที่นี่มา มีทั้งวิ่งจับความเร็ว กว้างมากครับไม่แออัดนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ครบหนึ่งรอบของผมนะครับ ที่จุดสตาร์ท โอเคครับ น่าจะเพียงพอสำหรับวันนี้นะครับผม อันนี้เป็นรอบเช้านะครับ กำลังดีครับผม ประมาณ 1.8 กิโลนะครับ ลู่วิ่ง เมื่อกี้ครับ ไปกลับ
กาแฟป่ะพี่ อ๋อ โอเคสวัสดีครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เอาไว้ คลิปหน้าผมจะพาไปที่ไม่แน่ใจน่าจะเย็นนี้น่าจะไปที่ลุมพินีนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
จักรยานหงายท้อง